มาดูเรื่องการสละการครอบครอง สละการครอบครอง มีมีอยู่สองวรรคนะครับ ถ้าผู้ครอบครองสละเจตนาครอบครองมาตราหนึ่งสามเจ็ดเจ็ดนะประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์หรือไม่ยึดถือทรัพย์สินต่อไปไซ การครอบครองย่อมสิ้นสุดลง วรรคสองบอกถ้ามีเหตุอันมีสภาพเป็นเหตุชั่วคราวมีมาขัดขวางไม่ให้ผู้ครองครอบครองยึดถือทรัพย์สินไซ ท่านว่าการครอบครองไม่สิ้นสุดลง วรรคแรกคืออะไรครับหนึ่งสามเจ็ดเจ็ดวรรคแรกสละครอบครองคือแสดงเจตนาโดยตรงเลย นะแสดงเจตนาไม่เอาแล้วนะ นะครับที่ดินแปลงนี้ไม่เอาแล้วนะครับนั่นก็แสดงว่าเราสละแล้วเราบอกโดยตรงเลยจะด้วยวาจาด้วยหนังสืออะไรก็ตามไม่มีแบบกฎหมายไม่กำหนดแบบ หรือสองสละโดยปริยายก็ได้เรามีที่ดินมือเปล่าอยู่แปลงหนึ่งที่นสสามที่สคหนึ่งอะไรก็ได้นะครับมีอยู่แปลงหนึ่ง เราไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับมันอีกเลยไม่ไปติดตามมาคืนไม่ได้ไปทำอะไรอีกเลย นะครับ หกเจ็ดปีมีคำพิพากษาศาลฎีกานะครับหกเจ็ดปีถือว่าท่านสละเจตนาครอบครอง นะครับถือว่าสละแล้วนะถ้าคนอื่นเข้าไปยึดถือคนอื่นได้ตามหนึ่งสามหกเจ็ดเลย นะส่วนวรรคสองลองมีเหตุชั่วคราวไม่ถือว่าการครอบครองสิ้นสุดลงเหตุชั่วคราวเช่นอะไรครับน้ำท่วม น้ำท่วมเราไปครอบครองเราย้ายออกมาหกเดือนแล้วก็ไปครอบครองใหม่ไม่ถือว่า ถือว่าการครอบครองได้ติดต่อกันมาไม่ถือว่าสะดุดนะครับ อันนี้คือสละครอบครอง ต่อไปหนึ่งสามเจ็ดแปดเป็นเรื่องการโอนครอบครองนะครับการโอนการครอบครองเนี่ยมันโอนโดยการส่งมอบ พวกการครอบครองมันจะมีปัญหาพวกหนังสือรับรองการทำประโยชน์ทั้งหลายพวกหนังสือที่ดินมือเปล่าทั้งหลายสคหนึ่งสคนสามนสามกนสามขอทั้งหลายพวกนั้นนะครับ ชาวบ้านมักจะสมัยก่อนนะซื้อขายกันโดยไม่ทำหนังสือจดทะเบียนก็ส่งมอบกันส่งมอบกันนะครับมันสมบูรณ์ตามหนึ่งสามเจ็ดแปดตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะ มันเป็นโมฆะตามกฎหมายที่ดินแต่มันสมบูรณ์ตามกฎหมายทรัพย์สินนี่แหละครับนี่คือปัญหาอย่างหนึ่ง นะครับแม้มันจะโมฆะตามประมวล กฎหมายที่ดินมันก็สมบูรณ์ตามกฎหมายทรัพย์สินนะครับนี่คือเรื่องการโอนการครอบครองนะ ดูต่อไปครับเรื่องสุดท้ายคือเรื่องการครอบครองปรปักษ์ การครอบครองปรปักษ์บอกบุคคลใดครอบครองทรัพย์สินของผู้อื่นไว้โดยความสงบ โดยเปิดเผยด้วยเจตนาเป็นเจ้าของถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์ได้ครอบครองติดต่อกันเป็นเวลาสิบปี ถ้าเป็นสังหาริมทรัพย์ได้ครอบครองติดต่อกันเป็นเวลาห้าปีท่านว่าบุคคลนั้นได้กรรมสิทธิ์ หลักเกณฑ์ข้อแรกเลยต้องครอบครองทรัพย์สินของผู้อื่นก่อน ในเรื่องการครอบครองปรปักษ์นะครับถ้าเป็นทรัพย์สินของตัวเองครอบครองปรปักษ์ไม่ได้นะก็เป็นของตัวเองแล้วครอบครองปรปักษ์ได้ยังไง ถ้าเป็นทรัพย์สินของบุคคลอื่นเข้าใจว่าเป็นของตัวเองก็ครอบครองปรปักษ์ได้เพราะมันเป็นทรัพย์สินของผู้อื่น ใช่ไหมครับข้อแรกเลยต้องเป็นทรัพย์สินของผู้อื่นก่อน ทรัพย์สินที่ครอบครองปรปักษ์ไม่ได้นะครับสาธารณสมบัติของแผ่นดินครอบครองปรปักษ์ไม่ได้นักศึกษาไปเปิดดูตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งสามศูนย์สี่ครอบครองปรปักษ์ไม่ได้ที่วัดครอบครองปรปักษ์ไม่ได้นะครับที่วัดที่ธรณีสงฆ์ครอบครองปรปักษ์ไม่ได้นะ แต่โปรดสังเกตที่กัลปนาที่กัลปนาคือ ที่ที่ที่เอกชนเขาอุทิศ ให้การการจัดหาประโยชน์ให้กับวัด แต่กรรมสิทธิ์เป็นของเอกชนอยู่เพราะฉะนั้นที่กัลปนาครอบครองปรปักษ์ได้ ทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ครอบครองปรปักษ์ไม่ได้นะครับที่ดินพระบรมราชโองการครอบครองปรปักษ์ไม่ได้ทรัพย์สินทางปัญญาครอบครองปรปักษ์ไม่ได้ นะครอบครองโดยสงบ นะต้องสงบนะครับไม่มีคดีกันก็เปิดเผยไม่หลบหลบซ่อนๆเจตนาเป็นเจ้าของเจตนาจะได้มาได้กรรมสิทธิ์ นะครับ ต้องสงบเปิดเผยเจตนาเป็นเจ้าของนี่คือองค์ประกอบข้อที่สอง ข้อที่สามครอบครองติดต่อกันตามที่กฎหมายกำหนดถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์สิบปีติดต่อกันเป็นสังหาริมทรัพย์ทุกชนิดนะครับ ทุกชนิดไม่ว่าสังหาธรรมดาสังหาพิเศษเรือระวางตั้งแต่ห้าตันขึ้นไปแพสัตว์พาหนะทั้งหลาย ห้าปี นะครับห้าปีทั้งสิ้น และผลสุดท้ายก็คือผู้ครอบครองได้กรรมสิทธิ์ครับเป็นการตัดกรรมสิทธิ์เจ้าของนี่เรียกว่าครอบครองปรปักษ์ครับ เพราะฉะนั้น อาจารย์ก็นำ เรื่องสำคัญสำคัญมาอธิบายนักศึกษาก็ไปทบทวนเพิ่มเติมนะครับ สวัสดีนักศึกษาทุกท่านครับ